ครับคลิปนี้เราให้มาชม dmax 2020 นะครับ เป็นชุด SQ แล้วก็ SQL นะครับ สินค้านั้นเป็น Ground Zero นะครับ
คือจังบาปที่สร้างสูบยา เข้ามา ย้ำใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคนนี้ ต้องยากน้ำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็นจักที เห็นลูกไทยบ้านเพิ่นดี แต่ลูกแม่ตี บ่เข้าทาง เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บักคำพานที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค้นใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล บักโตปัญหา คนเดิม สิเป็นคนดี ละเด้อแม่ สิตั้งใจลงเฮ็ดดีกบปากแลสิบ่ให้แม่เสียใจ น้ำนมแม่เลี้ยงมาพาใหญ่ ลูกตอบแทนด้วยน้ำตา เฮ็ดให้แม่ต้องนำแก้ปัญหา ที่ลูกชายก่อไว้ ลูกให้บ้านหาเงินให้แม่ แต่ลูกหา แต่เรื่องให้ ใหญ่จนมาเรียกคนบ่ได้ยังพอ กำกา
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าชุดนี้เป็นชุดไหนนะครับ
เป็นลูกผู้ชาย
อันนี้เราเปิดจากเครื่องเล่นเดิมนะครับ
เฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา
ชุดนี้บอกเลยว่า สุดยอดนะครับ
ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่
สุดยอดนะครับ ในเรื่องของความไพเราะนะครับ ฟังชุดนี้แล้วแบบ นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ชุดโปรโมชั่น 67,900 บาทนะครับ ชุดนี้มีลำโพงเพียงคู่เดียวเท่านั้นนะครับ แต่บอกเลยว่าลำโพงคู่นี้นั้นนะครับ ลำโพงคู่นี้นั้นราคานั้น บอกเลยว่าล้าวลานนะครับ คู่หนึ่ง ลำโพงอย่างเดียวคู่ละ 20,000 กว่าบาทนะครับ ลำโพงระดับนี้ราคานี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ บอกเลยว่าใครได้ฟังต้องลุ่มหลงเป็นอย่างแน่นอนนะครับ Ground Zero นะครับ เปิดหน้าดอกด้วยนะครับ คราวนี้เป็นชุด 12 นิ้วนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ ต้องการฟังแนวสไตล์ SQ SQL แบบนี้ฟังไพเราะในรถ สนุกนอกรถ ฟังมันระยะไกล นะครับ ชุดนี้ได้เลยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ